คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
ช่วงต่อไปครับกับรายการคนลูกทุ่งแล้ววันนี้มาเคลียร์ประเด็นนี้กันเลยฮะหลังจากที่เป็นข่าวนะครับแล้วก็อาจจะเคยมีสื่อหลายๆสื่อเนี่ยเสนอไปแล้วว่าเขาออกมาว่าเขาแบบ
ครับ
ก็ไม่รู้จะยอมรับหรือปฏิเสธหรือยอมรับคำด่าหรือเปล่าวะ
มันค่อนข้างแบบเป็นกระแสดราม่าพอสมควรนะ
ถูกต้องเลยนะฮะกับเพลงออกมาเด้งนะครับของคุณยุราฟ้าสีทองแต่วันนี้มาเป็นตัวแทน3คนที่มา
อ่า
featuring ครับนั่นก็คือแหวดสีฮะครูบอยและโจโจ้ครับสวัสดีครับ
ครับ มันนี่ดิ สวัสดีสามท่านครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
โอ้โหสตูดิโอเราคึกคักเลยนะพี่ท็อป
มาเคลียร์ประเด็นกันก่อนเลยนะฮะ
ประเด็นไหนที่เป็นข่าว
เป็นดราม่าในโซเชียล
ออกมา
ดราม่าเลยเหรอ
ตอนนี้ อ่า
เขาบอกว่าคิดยังไงคุณไปเด้งหน้าวัดน่ะ
จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปทำอะไรในวัดเพราะว่าหมู่บ้านที่เราไปทำการถ่ายทำเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่แบบว่า
อืม
ได้
ได้รับรางวัลหมู่บ้านดีเด่นค่ะ
รับรางวัล
เป็นหมู่บ้านดีเด่น
แล้วก็กำนันของเรานะคะผู้ใหญ่บ้าน
อ่าอ่าอ่า
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำ
ได้รางวัล
ใช่
ซึ่งเวลาเราไปเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหรือว่าเจ้าอาวาสเนี่ยต้อนรับเราดีมากทีแรกน่ะเราถ่ายบริเวณรอบวัดถ่ายทุ่งนาถ่ายวัวถ่ายควายถ่ายฟางถ่ายไปหมดเลยนะแล้วทีเนี้ยเอ๊ะผ่านไปผ่านมาเอ้ยเห็นโบสถ์เนี้ยเราไปเล่นคอนเสิร์ต
อืม
ค่ะ
เพื่อหาเงินสร้างโบสถ์
แล้วเรา พวกเราสร้างกันอยู่แล้ว
สร้างกันอยู่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
แล้วก็โบสถ์ก็ยังไม่เสร็จเราก็เลยว่าเอ้ยถ้างั้นเราก็เอา location โบสถ์ลงด้วยดีไหม
ตรงเนี้ยถ่าย MV เลยถ่าย
ก็
MV ไปเลย
ใช่ถ่าย MV ด้วย
ก่อนที่จะเข้าวัดเนี่ยทุกคนนะจะบอกให้อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนเนี่ยอธิษฐานเป็นคำเดียวกันหมดเลยตอนแรกไม่รู้นะ
ฮะ
เออ
ใช่ค่ะ
ยกมือไหว้กันเนี่ยสาธุขอให้เพลงติดขอให้เพลงมีกระแสขอให้เพลงดังแล้วทุกคนแล้วเดี๋ยว
อ่า อืม
พวกเราทุกคน
ผมจะมาช่วยสร้างโบสถ์ต่ออะไรเงี้ยพอมาคุยกันทุกคนอธิษฐานเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
ขอให้เพลงประสบความสำเร็จหมด
ใช
ใช่แล้ว
เลย
่ค่ะ
ก็จะมาช่วยสร้างโบสถ์แล้วทีนี้ก็เลยเอ๊ะไอคนถ่ายอะถ่าย
อ๋อ
MV เขาก็
ครับ
ตรงนั้นตรงนี้ถ่ายไปหมดแล้วนะแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
พีทองพูน
ฮะ
ครับ
ภาพที่ได้ทั้งหมดเนี่ยที่รอบๆมันไม่สวยเลยอ่ะ
เอาเหรอจริงเหรอ
ไม่ได้เลย
มันเกิดอะไร
กับภาพ
จริง
ขึ้นนะฮะ
ที่สวยที่สุดคือที่เข้าไปถ่าย
ๆ ที่โบสถ์
ที่หน้าโบสถ์
ที่หน้าโบสถ์
ภาพนั้นเป็นภาพที่สวยที่สุด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชัดที่สุดเพราะว่ากลางวันเนี่ยแดดเผาหมดเลยนะที่อื่นภาพไม่สวยอัน
อืม
เกลี้ยงเลย
นี้ยกมือสาบานเลยแบบมันแปลกมากอ่ะ
คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอาเฉพาะตรงนี้มาออก
ไม่ได้ตั้งใจแล้วถ่ายเยอะมากถ่ายหลายสถานที่มากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะ
อ๋อ
คือทั้งวันอ่ะพี่ทั้งวันอ่ะคือเรารอบโบสถ์หมดเลยแต่ตรงโบสถ์เนี่ยเราถ่ายตอนเย็น
เนี่ย
ตอนเย็นแสงมันพอดีมั้งแสงมัน
อ่าอ่าอ่า
มันลงตัว
พอดีไม่จ้าเกิน
มันลงตัว
มัน
ไป
หมดเลยอ่ะพี่
ลงตัวมันสมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงช่วงเวลานั้น
ก็
ก็เลยเอาตรงเนี้ยล
พอดี
ตรงนี้จะได้ภาพเยอะที่สุดเลย
ง ใน MV ใช่
มันก็เลยเป็นภาพจำของเพลงไงคุณ
ใช่ครับ
แล้วก็เลยโดนด่าเลยพอดี
ก็เลยโดนด่าเลย
เราไม่ได้มีเจตนาเลยเนาะ
ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา เจตนาคือยังไงนะ
คือ ก็คืออยากคือเจตนาของเราว่าอยากจะให้วัดสำเร็จคือว่า
อืม
โบสถ์วัดเนี่ยบวรเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกัน แล้วตรงกันข้ามวัดก็เป็นโรงเรียน
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเราทำสำเร็จวัดนี้สำเร็จก่อสร้างสำเร็จปุ๊บก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
เออ
และเป็นการส่งเสริมการตลาดการขายให้กับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ปุ๊บนะที่บ้านหมู่บ้านเนี่ยก็มีทำผ้าไหม
อืม
ครับ
และหมู่บ้านรักกันมาก
อืม
บริเวณรอบๆหมู่บ้านเขาก็มีต้นไม้สวยงามกันหมดค่ะ รักกัน
นี่เราเปิด MV ไปพร้อมๆกันเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่อะเนี่ยภาพชัดที่สุดเลยก็คือที่หน้าโบสถ์เนี่ย
นี่ไงตรงเนี้ยนะ
พอ MV ออกมาปุ๊บพอเราเอาลงปุ๊บพอโดนด่าปุ๊บเฮ้ยพี่
คือ
ยังไงเราไม่เคยเจอกระแสอย่างนี้ไง
ตอนนี้หลายคนก็มองว่าอย่างนี้ว่าโอ้โหเนี่ยมันตั้งใจทำแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องโดนด่าด่าเสร็จแล้วก็เพลงดังเนี่ยจริงหรือเปล่า
เออ
ไม่คิดเลย
ไม่คิดขนาดนั้น
จะบอกให้ฟังนะ ตอนที่ออก MV เนี่ยไปตั้งแต่ทีแรกยังไม่เป็นประเด็นดราม่าอะไรเลยนะ
ฮะ
ยอดของยุ
เออ
ราชาแนล
อืม
ยอดพุ่งไปจะแตะหมื่นอยู่แล้ว
อ่า
อืม
แล้วอยู่ๆมาเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็ต้อง
เออ
คัดใหม่คัดแล้วก็เอา MV ตัวนี้ออกแล้วก็ไปเอายอด
ไปนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่ดูสิ
โอ้นี่มันก็ซวยนะสิอย่างเงี้ย
มันเหมือนกับมันกำลังจะแบบ
กำลังจะไต่
จุดประเด็นกำลัง
มันกำลังจะไป
อันดับขึ้นไป
มาเนี่ย
ใช่
ใช่
มัน
อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กำลังมีกระแสกำลังเฮ้ยทำอะไรกันทำไมเอาแดนเซอร์มาทำไมเอาครูสอนเต้นมาเฮ้ยทำไมเอาน้องรุ่นเก่ามารวมตัวเอ้ยคนกำลังสนใจ
เออ
ยอดกำลังยอดไลค์ยอดดูกำลังไหลเลย
กำลังไหลเลยอ่า
เออ
ตอนนี้ถอดออกแล้วอะ
ถอดออกก็เลยต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ตัด
เออ
ค่ะ
ใหม่ edit ใหม่
ใช่
เออ
อันนี้มันไม่คุ้มกัน
ใช่
เพราะว่ามีบางช่วงบางตอนเนี่ย
ใช่
มันก็มี เด้งๆกับพื้น
เด้งๆกับพื้น
ใช
เหมือนอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยตัดไอ้ช่วงนั้นออกหรือจะมีเด็กมาอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย
่
ก็ต้องคัดออก
ก็ต้องตัดออก
ใช่
จริงๆเจตนาไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆต้องกราบขอโทษด้วยจริงๆ
ดีนะ ค่ะ ค่ะดีนะเขาไม่วิจารณ์ว่าเจ้าอาวาสมาเป็นนักร้อง
คือเจตนาเราอะ
ค่ะ
คือไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำให้วัดหรือสถานที่ตำบล หนองคูบอลใช่ไหมฮะเสียหาย
ค่ะ
ใช
คือ่เราขออนุญาตหมดแล้วจะหนองตะเคียนบอลเนาะ
หนองตะเคียนบอลไม่ใช่คูบอลค่ะ
ตะเคียนบอล
เราก็ขออนุญาตเจ้าอาวาสแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็ให้การต้อนรับเราอย่างดีอยากได้ตรงไหนบอกนะตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวท่านก็พาไปตรงนั้นตรงนี้หมดเลย
ก็จะกัน ไว้ให้เลย
คือต้องขอประทานโทษจริงๆว่าเราอาจจะคิดน้อยไปนิดนึง
ค่ะ
ใช่
แต่ภาพอย่างที่บอกอะ
อืม
มันสวย
ภาพตรงนั้นเราสวยที่สุด
มันสวยที่สุดและแสง
อืม
ชัดเจนที่สุด
ได้อะไรทุกอย่างได้หมดเลย
อะไรประมาณนี้เลยอะ
เออมาพูดถึงเรื่องราวของเพลงนี้บ้างออกมาเด้งนี่โปรเจกต์จริงๆเลยก็คือคุณยุราฟ้าสี
ครับ ครับ
ฟ้าสี
ใช่ค่ะ
ทอง
ทอง
พี่ยุ
เขาทำขึ้นมาแล้วเขาก็ไปชวนทั้ง3คนมาแจม
ค่ะ
เขาบอกเออ
จริงๆแล้วก่อนที่จะทำเนี่ยยุราคิดแบบนี้ฮะ
คือยังไงฮะ
ยังไงฮะ
ไปนั่งสมาธิศีลถือศีลห้าศีลแปดแล้ว
อืม
ผัวเดี๋ยวก่อนผัวเธอตาย
ก็
เอาเหรอ
อ๋อผัวยุรา
ผัวมายุราตาย
ผัวยุราตายเสียผัวเสีย
พอตายปุ๊บมันก็จิตมันหลุดพอจิตมันหลุดปุ๊บมันก็บ้าๆบอๆไปเลยคิด
ใช่ใช่
อ๋อ
ได้มันก็นึกธรรมะ
เออ
เข้าธรรมะ
มันก็เลยนั่งธรรมะ
นั่งไปนั่งมาก็
อ่านั่งสมาธิ
ค่ะ
กลายเป็นว่าเหมือนกับ
ติ๊งขึ้นมาในสมอง
ติ้งขึ้นมาในสมองนึกถึงครูบอยขึ้นมานึกถึงน้องแหวดขึ้นมานึกถึงพี่
อ่า
อ่า
โจ้ขึ้นมาเอ๊ะเพลง
เราจะแต่งมาแบบไหนให้ตรง
แต่งมา
ให้ตรง
คอนเซ็ปต์ของแต่ละ
พอแต่งปุ๊บ
character ของทั้งสามท่านด้ว่ย
คนใช
นึกถึง character แต่ละคนขึ้นมา
ค่ะ
เออ
ต้องวางหมากให้ไอ้คนนี้เป็นผู้หญิงสดใสคนนี้เป็นตัวแทนกระเทยหัวโปกคนนี้เป็น
อืม
อ๋อ
ตัวแทนของกระเทยผมยาว
ค่ะ
มานำเสนอกัน เอาความสนุกมาช่วงนี้ ทำให้ก่อนสงกรานต์
อืม
ออกให้ก่อนสงกรานต์เวลาสงกรานต์ใช้ตอนนั้นโควิดยังไม่มาก็คิดก่อน
อ่า
เวลาเขาจะได้เอาเพลงนี้ไปเต้นแล้วจะได้สนุกสนานกันอะไรประมาณนี้
ใช่
อืม
ยุราเป็นคนปกติเขาไม่แต่งเพลงนะ
เออก็นั่นน่ะสิ
เขาเป็นนักร้อง
แล้วอยู่ๆเขาไปแต่งได้ไงกัน
ปกติเออ
ผัวตายนะปุ๊บผัวตายปุ๊บ feel มันขึ้นมาเลย
ฟิลมันขึ้นมาเลย
ค่ะเพื่อจะได้ผัวให่ม่ไงคุณ
ใช
เพราะพี่เขาบอก
พี่
<laughs> เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักแต่งเพลง
อ่า
อืม
เขาเป็นนักร้อง
ครับ
เออ
แต่แค่แบบว่า อยากทำออกมาเท่านั้นเอง
อืม
แล้ว
อืม
แล้ว
ครูบอยเนี่ยเป็นตัวที่ยากที่สุด
ยังไงครับยากยังไงพี่
โอ้คุณ
เออ
โจโจ้
ขาร้องก็ไม่ได้เพี้ยนก็เพี้ยนมาแค่บรรเมาอย่างเองนี่
เออ
ทำ
แหละค่ะ
ใช่
การบ้านหนักที่สุดในทีม
เห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกของครูบอยในการร้องเพลง่เพราะว่าสอนเต้นมานาน
ใช
ถ้าเป็นคาราโอเกะแบบ
อ่ะทั่วไป
บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยได้
ร้องตลอด
เออ
เปิดเนื้อมาร้องได้ทุกเพลง
อ่า
อืม
แต่พอเป็นเพลงของตัวเองเป็นเนื้อของตัวเอง
ครับ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
งงไม่มีเนื้อแล้วงงไปหมดเลยแล้วจะออกเสียงจะยังไงงงไปหมดแล้วจำไม่ได้
งง เออ เพราะว่าสามคนเนี่ยเขาเป็นนักร้องอ่ะคือเขา
อ่
ใช่
ขาย
า
อันนี้เขาก็
เสียงเขาอยู่แล้ว
ใช
เพิ่งอ่อกเพลงมาสองเพลง่เขาค่อนข้างที่
ใช
อ่ะ
ชำนาญแล้ว
เขา เริ่มจะ control ตัวเองได้
เออแหวกเนี่ยพอรู้อยู่แล้วว่าร้องเพลงเพราะว่าไปออกรายการไปออกคอนเสิร์ตอะไรยัง
อ่าควบคุม อ่า
ใช่
ไงกับ
ค่ะ
เจ๊หายใช่ไหม
ใช่ไปประกวดเขาก็ยังได้
อันนี้เข้าห้องอัดครั้งแรก
รางวีรางวัล
แชมป์มา
ได้แชมป์มาไง
กลับมา
อะไรอย่างเงี้ยแต่ครูบอยนี่ไม่เคยเลยไม่เคยที่จะมาเป็นเรื่องเวลาแต่ถ้าเปิดเพลงมาเต้นเลยได้เลย
เออ
ค่ะและที่
เพลงอะไรก็ได้เปิดมาเดี๋ยวนี้เต้นได้หมดแต่
อืม อืม
นิดหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะหู
อยู่ๆจะไม่ร้องเพลง
อ่า
จะให้จะบ้าตายวงเกือบแตกเพราะว่าพอประเด็นนี้ขึ้นมาปุ๊บนะคะครูบอยค่ะสติแตกว่าขอโทษไม่สุภาพนะคะกูน่ะเพิ่งออกเพลงครั้งแรกมึงคิดดูสิก่อนกูจะ
ยังไง ยังไง อ่าอ่า
กูโดนด่าอีกแล้ว
ได้ขนาดนี้มึงทำไมมึงทำอย่างนี้อีโจโจ้มึงไม่คิดก่อนนี่มึงไม่คิดก่อนแล้วมึงทำอย่างนี้มึงมาแล้วมึงเพื่ออะไรแล้วกูเนี่ยชั้นรถแรกของกูคนเขารักกูขนาดนี้
ยุมึงเจ้าไงยุมึงเจ้ายังไงเนี่ยโดนด่าอย่างนี้มึงเจ้ายังไง
ครั้งแรกออกมาก็โดนด่าเลยครูบอยก็
ใช
โดน่ด่าเลย
เลยแบบ panic กังวลใจไปหมดเลย
แล้วก็สาดใส่พวกเราแบบว่ากระหน่ำหมดเลย
แล้วพวกเราสามคนก็เงียบ
แป้วเลยนะ
แล้วยุรา ครูบอยขอร้องนะครูบอยต้องเป็นต
กราบแล้วครูบอย
อืม
ุ๊ดนะแต่งเป็นตุ๊ดแต่งเป็นกระเทย
กราบแล้ว
อ่าอ่า
ครูบอยต้องตุ๊ดแบบตลกนะให้มันภาพมันติดว่าครูบอย เป็นตัวแทนกระเทยหัวโปกครูบอยต้องหา character ที่แบบอุ้ยไม่มีหรอกฉันไม่ตลกไม่ได้ตลกขนาดนั้นครูบอยก็เปิดพุงสิอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
อ้าว
นี่คือหมายว่ายอมทำทุกอย่างเลยเนี่ย
ค่ะชุดนี้
เอาจริงๆไหมพี่
ขอร้องหนูขอร้อง
เออ
เปิดจนพุงไหม้
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไหม้หมดเลย
ไหม้หมด
ไม่
ไหม้ข้างหน้า
เลย
หมดเลย
ข้างหลังไหม้หมดเลย
ไหม้ข้างหน้าข้างหลังเลย
เพราะว่ามันถ่ายเอาดอกกลางแดด
ตั้งแต่เช้าจด
ใช่แล้ว
แดดกลาง
เย็น
แดดแรงมาก
แจ้ง
แดดอย่างเดียวเลยอะ
แต่ว่าเขาบอกว่าโชคดีมากเลยนะก่อนไปอ่ะฝนตก
อืม
แต่วันรุ่งขึ้นอ่ะแดดสว่างจ้าเลยไหม
และอย่างอื่นเราไม่ว่านะทุกคนที่อยู่เนี่ยคือเอาเสื้อผ้าเก่ามาทั้งนั้น
เออ
อ๋อ
แต่ครูลงทุนหมดเลยค่ะไปซื้อมงกุฎเสื้อผ้าตั้งหลายหมื่นแกลงทุนแต่ใช้ได้ชุดเดียวค่ะ
ใช่อ่ะ ลงทุนคนเดียว
<laughs> อุตส่าห์ขนมาเป็นรถตู้เลยฮะ
แล้วหมด ใช่แล้ว
คือปกติเนี่ย
สามกระเป๋า
เวลาเราจะถ่าย MV เราต้องเตรียมอย่างอาภพรเนี่ย
เออ
จะต้องมีนู่นมีเสื้อผ้ามีแต่สำรอง 2-3 ชุดใช่ป่ะ
อ่า
เออ
เราก็คิดว่า น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ต้อง ใช่
เออ
ขนไปเลย3ถุงกระสอบ
อืม
เต็มรถ
เออเอาไว้เลือกหน้าเซต
เอา
เต็ม
หน้ากองเลย
ไว้เลือกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมีซิงค์เดียว
รถมาก
อ่
เออ
ซิงค์
เออ
า
รวม
เออ
เออ
แล้วเปลี่ยน location ก็ต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนนั่น
เออ
เออ
เปลี่ยนนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนนั่นเตรียมไปอย่างดี
อืม
สุดท้ายค่ะ
ที่ไหนได้ชุดเดียวตลอดทั้งสายตั้งแต่เช้าจดเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอยไม่ปรึกษาน้องๆอะไรกันบ้างเลยเหรอ
และ
เขาก็ขนไป
ไม่พวกหนูก็ขนกันไป
อ๋อคนเหมือนกันเหรอ
อ๋อต่างคนต่างก็ขน
แต่ เผอิญว่าคือมันต่อเนื่องไงพี่มัน
ขน
อืม
ต่อเนื่องแล้ว
ไม่มีเวลาเปลี่ยนชุด
ใช่ก็มีที่เปลี่ยนก็คือมีพี่ยุคนเดียว
ใช่
อ๋อ
ให้พี่ยุเปลี่ยนคนเดียวเพราะว่าชุดแรกพี่ยุเหมือน
อืม
หมอลำไอ้นั่นน่ะ
ไม่ใช่หมอลำค่ะ
นาคนาคแม่นาค
เหมือนกุมารทอง
เหมือนกุมารทอง
โจโจ้ไปชุดเดียว
พวกเราลงมติกันว่าเหมือนกุมารทอง
เสียดายนะพี่ยุไม่ได้มาพี่ยุไม่ได้
เปลี่ยนเถอะพี่
ใช่เขาก็เลยเปลี่ยนอ่ะเขา
มานะ
เออ
ไม่มาไงเราเผาเขาได้
บอกได้ดูอยู่นะเนี่ย
เออ
ใช่
แล้วเวลาถ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่เจออะไรก็เอาเถอะถ่ายตรงนี้เจออะไรก็ถ่ายเจอควายก็ถ่ายตรงนี้
เอาเถอะ ใช่
ใช่
เจอช้างม้าวัวควายตรงไหนถ่ายหมดถ่ายแบบ
เก็บไว้ก่อนเผื่อเราเอามาใช้อะไรอย่าง
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยค่ะ
อืม
อ
อย่างที่บอกสรุปภาพไม่ได้สักที่
เออ
ไปได้หน้าโบสถ์จริงๆครับอันนี้ยกมือเลยกราบ
เออ
อ๋อ
สาธุแบบ
อ๋อนี่ถ้าเกิดเรา
ขอโทษเลย
กราบขอโทษเลย
ไม่รู้นะก็คือนึกว่าจงใจไปถ่ายตรงนั้น
ไม่เล
ไม่ได้จงใจ
ย
อย่างเดียวเลย
อันนั้นเป็นที่สุดท้ายด้วยซ้ำไป
ที่สุดท้าย
ที่เขาท่องเที่ยวต้องเยอะแยะ
เออ
บ้านเขาสวยจะตายได
คุณถ่ายไว้หมดเลยแต่
้
ใช
ใช้ไม่ได้เล่ยตรงนี้คือจุดที่
ใช่
พี่นึกถึงหมู่บ้านตัวอย่าง
ใช้ได้
คือหมู่บ้านเขาอะสวยมากเลย
ดิ
อืม
ต้นไม้อะไรโอ้ยเป็นทางแล้วก็ถ่ายนะ
อืม
ถ่ายเอา location ตรงนั้นหมดเลยแต่ใช้ไม่ได้เลย
โอ้
อ่า
นะ
หนูก็งงว่าทำไมใช้ไม่ได้
มั
อืม
แล้วพี่ยุ
เออ
นได้แต่ภาพมันไม่สวย
แต่ว่ามันไม่สวยอะ
มันไม่สวย
มันไม่ชัดเห
มันไม่
มือนที่หน้าโบสถ์เลยแล้วก็ที่หน้าโบสถ์เนี่ยคือสุดท้ายแล้วก็คือคำว่าสุดท้ายต้องทำไงรู้ไหม
อืม
อืม
เต็มที่นะเราจะเลิกแล้วทุกคนก็ใส่กัน
ใช
คื
่
อทุกคน
เต็ม
เออ
feel
ที่
เพื่อให้งานสมบูรณ์
หมดแล้ว
ดูค่ะ
ที่สุดเลยจะ
ใช่
นี
ปิดกองแล้ว
คือ feel หมดแล้วหนูไม่ไหวแล้ว <laughs> หมดแรงแล้ว
่ขนาด นี่หมดแรงกันแล้วนะนี่คือสุดท้ายแล้วคือแบบดูสิ
โอ้ตาย
คือ
แล้วสังเกตว่า
ตายตาย
เขาก็
ครูจะมีพลังที่สุดเวลาครูเข้าวัดแล้วมันมีพลังเหมือนครูเป็นผีเป็นปีศาจยังไงไม่รู้ค่ะดูไหมคะของขึ้นที่อื่นไม่ได้ได้ที่เดียว
อืม
พุงแบบว่าเหมือนคนท้องสัก8 เดือน
เห็นไหมคะ
ก็นี่ไง
มันเหมือนแบบผีเหมือนอะไรที่อยู่ออกมาจากเสาต้นนั้นต้นนี้เหมือนมาก
เออ
ค่าตัว 100 ล้าน
อืม นะตอนนี้ก็คือตัดใหม่ edit ใหม่แล้วก็คือ
แก้ไข
ค่ะ
ใช่
เรียบร้อย
แก้
ค่ะ
การคอรหาไปเรียบร้อย
อืม
ใช่
แล้ว
ค่
เริ่มต้นให
แต่
ะ
ม่
ก็เสียดายยอดจากวิวแรก
เสียดาย
หลาย
นะ
ใช่เพราะ
หมื่นวิวอยู่นะตอน
มากยอดกำลัง
ว่าเรามีวิดพื้นมีอะไรแบบ
แรกนะ
มีเด็กมีอะไรด้วยมันโดนเยอะ
คือที่เป็นประเด็นดราม่าเนี่ยมันมีทั้งไม่ดี
อืม
อืม
แต่
ใช่
อีกกลุ่มหนึ่งก็เชียร์ก็ดีดีมากเลยนะเชียร์อุ้ยสนุกจังดีจังอุ้ยเป็นประสบการณ์อุ้ยแปลกดีจังคือทุกคนก็สนุกนะเป็นกำลัง
เออ
อืม
ใจให้เยอะมากเหมือนกันเยอะกว่าที่โดนด่าอีก
ที่ตำหนิ
แต่จ้างไปแล้วคุ้ม
อืม อืม
ได้ครูบอยเห็นไหมครูบอยเรื่องกีตาร์เต้นจะขนาดไหนแล้วแหวดเห็นไหมคะ
อ๋อ
อืม
ทุ่มเทร่างกาย
เห็นว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือรับงานเป็นกลุ่มกันเนี่ยคือ
ค่ะ
entertain ทั้งเป็นพิธีกรด้วยร้องด้วยเต้นด้วยทุก
ค่ะ
อืม
อย่าง
วางหมากกันครบหมดแล้วแต่ไม่มี
ทุกอย่างเลยวางหมาก
อ่ะยังไงยังไงแต่ละคน
งาน
แต่
ทำหน้าที่อะไรกันบ้างในวง
แบ่งหน้าที่กันยังไง ตอนแรกอ่ะ
แบ่งกันหมดแล้ว
โดนคืนหมดแล้ว
เดินขึ้นหมดแล้ว
อ๋อที่จริงงานจ้าง
ใช่ใช่เงิน
เฮ้ย
เยอะ
จ้างมาแล้วค่ะ
โดนคืนได้ยังไงเรายังมี
เลื่อนเลื่อน
ต้องเลื่อนเรายังมีออกอีกตั้งหลายรายการนะ
เลื่อนอยู่ เขาเลื่อนเขาเลื่อนเขาเลื่อน
ใช่
อ่า
ใช่
อย่างเช่นรายการสารพันลูกทุ่ง
อ่
ค่ะ
แล้วก็
า
ของพี่หม่ำ
มีของช่อง
อืม
อ่า
7รายการชุมทางดาวทอง
อ่
อ่า
แล้วก็มีจ่อคิวของเวิร์คพอยต์ก็คือพี่หม่ำ
า
หม่ำโชว์
ก็ให้โทรหาโปรดิวเซอร์แล้ว
อ่า
อ๋
และ
แล้วก็
อ
เล่นละครด้วยนะคะเล่นละครด้วย
อ่
ที่สำคั
โอ้
าเรื่องอะไรเรื่องอะไรพี่โจโจ้
ญ
เรื่องนี้ค่ะเรื่อง
ครับ
ไลฟ์สาระเดอะซี
ไร้สาระ
อ๋อ
รีส์ช่อง 5ยังไงก็ฝากรายการนี้ด้วยช่องนี้ด้วยนะ
อ่า
ครับยินดีครับยินดี
เป็นของคนลูกทุ่งเป็นของคุณจอย
คือพอเขาเห็นพวกเรามารวมตัวกันเขาบอกอุ๊ย มันแปลก
มันแปลกดี
อืม
น่าสนใจเขาก็เลยเอาไปทั้ง4ตัวเลย
ค่ะ
คนคนคน
อ๋อสี่ตัว
คนคนคน
คนคน
วันแรกก็จองมา
เอาไปทั้ง 4
คือ
แล้ว4
คนเลย
คนเครียดไงคนเครียดไง
งาน
เออ
ใช
ช่วงนี้เนาะ
ได้งานแล้ว4 งานนะคะ
่
อืม
ทีแรกมีงานติดต่อมาแล้วด้วยนะ
โควิดมาตายหมด
ไม่เป็นไรถือว่าโอเคเรา warm ก่อนช่วงนี้ warm เพราะว่าเดี๋ยว
ซ้อมไปก่อน
หลังจากโควิดมาเริ่มมันเริ่มแบบเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวประมาณพฤษภามิถุนาอ้าวโอเคมาใหม่ตอนนี้เราก็
ใช่ค่ะ
อืม
เดินสายไปโปรโมทก่อนช่วงของการโปรโมทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
ต้องบอกว่าพี่ยุเก่งมากที่ดึงพวกเรามารวมตัวกันได้แล้วเป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนวางหมากเป็นคนค่าใช้จ่ายทุกอย่างพี่ยุออกหมดเลย
อืม เออ
อืม
ออกเฉพาะค่าเพลงค่า MV ทุกอย่างนะแต่ค่าตัวไม่ได้นะ
คือช่วยกันคือช่วยกัน
ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
ครูขา
มา
ครูขาช่วยยุหน่อยค่ะ
ครูขา เวท
ช่วยอะไรยุช่วยร้องก่อน
เออ
นึกว่าร้องเฉยๆไม่เป็นไรหลวมตัวมาสักพักครู
เออเออ
เสื้อผ้า
เดี๋ยวถ่าย MV นะครูมีชุดป่ะไม่มี
เออ
ครูซื้อก่อนได้ไหมฮะ
ฮะ
แล้วกูซื้อเยอะมากอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โอ้
เออ
คือความตั้งใจไง
เวทเดี๋ยว มาแต่งหน้ากันนะลูกมีช่างไหมครับพี่ยุต้องใช้ช่างด้วยเหรอลูก
<laughs> ก็เลยโซโล่กันเองเลย
ใช่ทำกันเองหมดเลยพี่ไม่มีช่าง้ไม่มีอะไรก็คือสวยใครสวยมัน
โอ นะ เออ
แล้วทีมงานที่ถ่าย MV นี่ก็ไม่ใช่ใครอื่น
อ่า ใครครับ
อืม
เป็นเพื่อนกับมยุราเอง
อ๋
เป็น
อ๋อ
อ
เป็นนักร้อง
เพื่อน
คุณพีทองพูน
เพื่อชีวิตคุณพีทองพูน
ก็คาดว่าน่าจะโทรศัพท์ไปขอมาเหมือนกัน
ซึ่ง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อยมาช่วยกูหน่อย
ขอค่ะขอจริงๆ
อืมนะ
เหมือนเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ
นะอ้าว MV ตัวนี้ตอนนี้ที่จะดูได้นะครับเวอร์ชันล่าสุดที่ edit เรียบร้อยแล้วนะฮะไปดูได้ที่ช่องของ
ยุราชาแนล
ยุราชาแนลค่ะ
ยุรา Channel นะฮะ
ตามตัวเลยภาษาไทยเลยเนาะ
เริ่มต้นใหม่
ค่ะภาษาไทยค่ะยุรา
ยอยักษ์สระอุรอเรือ
อืม
ใช่ค่ะ
สระอาเลยยุราชาแนล
ยุรา Channel นะฮะก็ลองเข้าไปติดตามกันดูรับรองเลยว่าอันนี้โอเคนะคือออกได้แล้วก็เคลียร์เรื่องประเด็นดราม่าวันนี้คือไม่ได้เกิดความ
อ่า อืม ไม่ได้ตั้งใจอืม
ตั้งใจจริงๆนะแต่เผอิญว่าภาพมันออกมาตรงนั้นแล้วมันสวยก็เลยต้องเนี่ยลงไปก่อนนะครับแต่ท้ายที่สุดวันนี้มาเคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติรายการคนลูกทุ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากๆคร
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครั
ขอบคุณค่
ับ
บ
ะ
วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณกาแฟพี่ยักษ์ด้วยครับกาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟด้วยส่วนผสมที่มีคุณประโยชน์ถึง29ชนิดสอบถาม call center 063-193-1955
ขอบคุณเบอร์รี่พลัสนะครับนวัตกรรมแห่งการลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนและผิวกระจ่างใสในขั้นตอนเดียวครับหมายเลข call center 095 382 7891 ครับแล้วก็ 095 382 7893 หรือสอบถามที่ LINE แอดนะครับ @bberry 3 กล่อง 990 บาทครับ
พรุ่งนี้เจอกันเที่ยงเหมือนเดิมครับสดกับรายการคนลูกทุ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง